ดราม่าเดือดชมพู่งานเข้าโดนถล่มรีวิวฉีดวัคซีนเจอจับผิดถูกจ้างอาถรรพ์พิธีกร งานนี้ก็ทำเอาโลกโซเชียลเดือดสนั่นทวิตเตอร์ครับเมื่อนางเอกชื่อดังอย่างชมพู่ อารยา เอฮาร์เก็ตนั้นครับที่พักอาศัยอยู่ที่ในพื้นที่เสี่ยง โดยภาพและข้อความรีวิวการฉีดวัคซีนซิโนแวคหลังผ่านมา1สัปดาห์พร้อมให้เหตุผลและข้อมูลเกี่ยวกับการตัดสินใจไว้อย่างยาวเหยียดถึง9หน้าสไลด์บน IG งานนี้ก็เลยส่งผลให้แฮชแท็กชมพู่อารยานะครับขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอย่างรวดเร็ว ที่มาพร้อมกับกระแสดราม่าชามโตถล่มเละว่าการที่ชมพู่เป็นคนที่มีคนติดตามเยอะต้องระวังเรื่องการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่อง sensitive โดยเฉพาะเรื่องอะไรใหม่ๆที่คนยังขาดความเข้าใจกัน อีกทั้งข้อมูลบางส่วนนั้นมันขาดความชัดเจนและทำให้คนตีความไปผิดๆได้เรื่องแรกนั้นที่ชมพู่บอกว่าของฤทธิ์ร้อนสมุนไพรยาจีนยาเขียวมาช่วยสู้รบโควิด ซึ่งมันเป็นส่วนที่ยังคลุมเครือ ถ้าคนฟังสามารถตีความไปแบบผิดๆได้ว่าของร้อนสมุนไพรยาจีนหลายอย่างจะไม่มีผลกับเชื้อโควิดซึ่งมันไม่ใช่ เรื่องที่2นั้นที่บอกว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุดนั้น ด้านชาวเน็ตมองว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ดีที่สุด ไม่ใช่วัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุด เพราะมันมีหลายเคสให้เห็นอยู่ว่ามันกันสายพันธุ์อื่นๆไม่ได้เรื่องที่3นั้นชมพู่พูดถูกเราจะยุติการระบาดหนักได้เพราะแต่ละคนมีเชื้อกันหมดแต่ชมพู่อาจลืมไปว่าปัจจุบันนี้คนไทยไม่มีทางเลือกในเรื่องของวัคซีนและการที่ประชาชนจำนวนหนึ่งเลือกที่จะไม่ฉีดเพราะว่าเขาไม่มั่นใจในประสิทธิภาพของมันและอยากรอตัวอื่นไม่ใช่เขาไม่อยากฉีดซึ่งการที่เขียนแบบนี้อาจจะเป็นการผลักดันให้คนที่รอตัวเลือกอื่นและยังไม่ฉีดไปอยู่ในกลุ่มแรกอย่างน่าเศร้า แถมยังมีชาวเน็ตจับผิดครับว่าสาเหตุที่โพสต์รีวิวฉีดวัคซีนซิโนแวค เนื่องจากการโดนว่าจ้างหรือเปล่า เพราะมีการเขียนแบบร่ายยาวแถมมีคำศัพท์ทางการแพทย์เยอะมาก ถ้าเป็นการจ้าง PR จริงควรจะเอาเงินไปโกยวัคซีนดีๆเข้าประเทศจะดีกว่า นอกจากนี้หลายคนยังแซวอีกครับว่าเป็นอาถรรพ์ของพิธีกรชุดเก่าหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ชมพู่ อารยา ม้าอรนภาและกาละแมพัชรศรีทำหน้าที่พิธีกรรายการสามแซ่บจากนั้นม้าอรนภาและกาละแมพัชรศรีนั้นขอถอนตัวจากการทำหน้าที่พิธีกรไปเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นดราม่าชามโตของชมพู่อารยาครับพร้อมกับขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ